ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงวันนี้ ทักทายแฟนๆนะคะบางกะปิทุกๆท่านเดอะมอลล์ที่นี่ เป็นไงคะสบายดีบ่คะ วันนี้มาเที่ยวกับใคร มาคนเดียวไหนใครมาเป็นคู่ชูมือสิคะ โอ้มาเป็นคู่ด้วย น่ารักจังเลย วันนี้มีแบบว่าของเสริมสิริมงคลให้กับแบบพวกเราอาจจะได้แบบว่าเจอเนื้อคู่ก็ได้นะวันนี้นะ ใครโสดชูมือ เดี๋ยวพี่ โกหกหรือเปล่าหน้าตาดีโสดอะเป็นไปไม่ได้ พี่ไม่ใช่บางคนนี่บอกว่าโสดนี่ยกมือหนีผัวมาเที่ยวล้วนๆนะไม่ได้นะ ฮะไม่มีใช่ไหม วันนี้พี่อยากได้เนื้อคู่ไหม ไม่อยากเหรอ อยากอยู่คนเดียว ทำไมผู้หญิงเราเป็นอย่างนั้นล่ะ โอ้ดีใจมากๆวันนี้ได้มางานยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ งานนโมเฟสนะคะ เสริมมงคลโอ้บุญครบรอบแบบจริงๆวันนี้มันมีทุกอย่างเลยอาหารการกิน มีทั้งของแบบไหว้ให้เราด้วยเนาะครบจริงๆมาที่นี่มีท้องกับมีเงินกับท้องมาอย่างเดียวก็อยู่ครบแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีเลยเหรอ เหมือนทุกคนยังไม่ตื่นตอนบ่ายโมงยังไงบอกไม่ถูกเลย ปกติอย่าบอกนะว่าเต้นตอนอีกทีก็คือทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ หนูว่าแล้วกลางวันไม่มีใครตื่นแดนเซอร์ก็ไม่ตื่นเหมือนกันนะ <laughs> รวมถึงนักร้องด้วย จบไปหนึ่งบทเพลงที่แก้มต้องมีโอกาสได้ร้องไว้ผลงานเพลงชื่อว่าจื่อบ่เคยฟังไหมคะ ทำไมตอนร้องเสียงเบาจังเลยล่ะ เบามาก ลงพี่ร้องไม่ตรงคีย์ หนูว่าแล้วพี่นัดมาคนละคณะนะหนูว่าดูแล้ว แต่ว่ากุหลาบต้องร้องช่วยกันดังๆนะ ยังไม่ได้ร้องตอนนี้รอก่อน เพราะว่าทุกคนต้องมาแบบดูคอนเสิร์ตให้จบ1ชั่วโมงเต็มๆก่อนวันนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณไทยรัฐ ขอบคุณ ATIME ด้วยนะคะ วันนี้ที่ให้โอกาสพวกเราได้มา ขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์หน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณทีมงานทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้จัดงานยิ่งไงของกินกระแซบคนมากกันหน้าตาดี ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมจ๊ะ แม้ตอนที่ร้องเพลงทำไมเสียงเบาบอกว่าหน้าตาดีนี่กรี๊ดดังใช่นะ อีกหนึ่งบทเพลงเอา